เป็นพี่สาวที่น่ารักสำหรับน้องๆเสมอ สำหรับป๊ายปายโอริโอ้ และครั้งนี้ก็น่ารักอีกเช่นกัน เมื่อโจ้ ธวัชชัยได้พูดถึงปายในคอนเสิร์ตสิงห์มิวสิกยกกำลังสองว่า ของสิ่งนี้ที่ผมจะแจก พร้อมยกผ้าผูกแขนที่ผูกไว้ที่มือขึ้นมา ของสิ่งนี้ผมทำด้วยใจของผม ถึงมันจะราคาไม่แพง แต่มันมีค่าสำหรับผม ของสิ่งนี้เปรียบเหมือนสัญลักษณ์ของผม ผมอยากขอใครที่ได้ของสิ่งนี้ไปแล้ว วันข้างหน้าถ้าผมมีคอนเสิร์ต ผมอยากให้พี่ๆที่ได้ของสิ่งนี้ไป พกติดตัวไปให้กำลังใจผมด้วยครับ เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของผม แต่ของสิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ขอยกเครดิตนี้ให้พี่ป๊ายปายโอริโอ้ ปายได้พูดต่อว่า เวลาปายเห็นน้องไปออกคอนเสิร์ต ปายเห็นน้องผูกผ้าที่แขนไปตลอดเลย มันคือความเป็นตัวตนของโจ้ ธวัชชัย ผมเคยถามทำไมน้องถึงผูก น้องบอกว่า อันนี้ผ้าซิ่นของแม่ผมเอง เวลาไปออกคอนเสิร์ตต้องการกำลังใจก็จะมองผ้านี้ คือสิ่งหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์แทนตัวของเขา เวลาไปดูคอนเสิร์ต ผมก็อยากให้พี่ๆพกไปให้กำลังใจน้องๆ บอกเลยว่าปายเขาเป็นคนละเอียดอ่อนจริงๆค่ะ ใส่ใจทุกรายละเอียดของทุกคน แบบนี้ไม่แปลกใจเลย ทำไมทุกคนถึงรักปาย